ครับครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มสีดำ NPS นำอยู่2-1ครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก ผู้ตัดสินที่1ชัดนรินทร์ฉ่ำใจดี เป่านกหวีดครับเริ่มคิกออฟแล้วครับ ครึ่งเวลาหลังอานุภาพพลิกไปได้ไหม เอา ได้ครับซุ้มกระจงสุภเนศออกข้างมา ไหลไปให้กับ สุภเนศเข้ากลางมานพดลลุงพลนพดลเคาะคืนไป ให้กับกอบกิจกอบสาธิกร สุภเนศยิงข้ามคานครับตรงนี้ ได้ยิงได้หนักหน่วงครับสุเมธสุวรรณ มันสระเอเหมือนกันผมสลับชื่อกันอยู่เรื่อยสุเมธกับสุภเนศ ผู้สาประตูครับ พัฒนพงศ์มยมหินขว้างเปิดไกลเลยครับตรงนี้ เอาตรงนี้กิติศักดิ์หมอสะอาดอย่างในคลองบอลครับ ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์ครับทางฝั่งทีม NPS ฟรีคิกของทางฝั่ง NPS ครับหมายเลข 4อานุภาพไทยเทเวศ จะเปิดตรงนี้ขึ้นไปครับ ยิงไกลเลยครับแม่ตรงนี้ เกมใหม่ครับ สุเมธมาให้สุภเนศ สุภเนศออกข้างไป สุเมธสุวรรณพลิกเลยไหม กิติศักดิ์หมอนสะอาดจ่ายไปติดกอบกิจกอบสาธิกรไหลมาให้กับนพดลลุงพลนพดลโยกมาเปิดติดอนุภาพโดนโต้แล้วครับตรงนี้ ข่าวช้าไปเล่นผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีม NPS ได้เป็นฟรีคิกลูกนี้ขึ้นไปครับ สมพลเหมะสุรินทร์จะเปิดลูกนี้ขึ้นไปครับ ยิงไกลข้ามคานครับตรงนี้ 2-1อยู่ครับ เปิดมงโอ้โห ลูกนี้ สุเมธสุวรรณมงกลับหลังแบบซิโก้เลยครับ
11นะพี่
หมายเลข11ครับ สุเมธสุวรรณมงตีเสมอให้กับทีมซุ้มกระจงได้นะครับเป็น2 เท่าครับ
ฮัลโหลสอทอครับ เนี่ยสอทอเดินมาข้างหลังเลยเนี่ยฝั่งนี้สอทอ สอทอโทรอยู่เนี่ยเดินข้ามมาฝั่งหาน้องนี่เลย ครับ แต่แกจะไปธุระแกก็ผมมอบให้รับก่อน
เปิดไปลูกนี้ทางขวาให้ทรงพลแถมาสุรินทร์ เป็น11คนนี่มา3สโมสรนะครับทรงพลคืนหลังมาให้อนุภาพไทยเทเวศออกขวาไป ให้ชัยมงคล
เดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นเฟซรับเลยเดี๋ยวพี่
เหมือนเมือง เปิดยกมาให้กิติศักดิ์หมอสะอาดพลิกได้ไหมกิติศักดิ์เปิดมาติดกอบกิจกอบสาธิกรครับ กอบกิจนี่ก็เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้ากีฬานะครับแหมส่งเสริมกีฬาได้ยาวนานเหมือนกัน โดนสกัดออกไปได้ครับลูกนี้โดยสุภเดชศรีกล่อม
เบอร์อยู่ด้านหน้านะครับ ผมใส่เฉพาะคนที่มา อันนี้คือขาด
โอเคครับ แล้วนี่ไม่มาสองคนเหรอ
ไม่มา
โอ้กิติภพเล่นดี
ใช่
เฉลิมพันธ์ยานางศรี โอ้โหลูกนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้ครับ ลูกนี้มงมา ผมบอกมาสุภเดชยิงสวนแม่ข้ามคานเลยไอ้สุเมธครับ วัฒนพงศ์ฟางฟาด เฉลิมพันธ์ปล่อยออกครับลูกนี้ วัฒนพงศ์มายมหินทุบออกมา สุภเดชบังให้บอลออกไปครับลูกนี้ ผู้ตัดสินชัดนรินทร์ฉันใจดีให้ทางซุ้มกระจง ซุ้มกระจงในบอล11คนนี่ระดับภาคยกทีมนะครับเนี่ย กอบกิจเปิดไม่ทันครับ อนุภาพเปิดยกมาทรงพล ผู้สินเป่าในการชาร์จผู้รักษาประตูครับ บังกล้อง
น้องอย่าบังอย่าบัง
สุภเดชศรีกองครับจะเล่นลูกนี้ขึ้นมา2 เท่านะครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก เปิดหยอดมามงเช็ดไปโอ้โหลูกนี้ เอาลูกนี้มองไม่เห็นด้านหลัง โทษทีครับ <laughs> ผู้สินเป่าให้ เป็นลูกฟาวครับลูกนี้ คู่ต่อไปก็มันนี่ครับ น้อง
กดแล้วกดแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นฟาว3
กดแล้วสัญญาณไฟไม่ขึ้นครับฟาวรวมครั้งที่3คู่ต่อไปวอส.ภักดีครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาและเทคโนโลยี
โอเคขึ้นแล้ว
เอาลูกนี้
ไฟตัวนี้เลือกซ้าย
ได้ไหม เปิดชัยมงคลได้ฟาวครับ ฟาวรวมครั้งที่4เป็นคิกของ NPS นะครับ โดย ทรงพลเหมะทุริน คู่ชิงชนะเลิศเดี๋ยวว่าเราจะรู้กันในค่ำคืนนี้นะครับ เฉลิมพันธ์รับไว้ได้ครับ แล้วก็มีนอกรอบ ยกเซต สุปเนตร ปล่อยเข้ากลางมาให้นพดลลุมพล
สอทอถ่ายรูปหน่อยเถอะ
นพดล สุปเนตรเปิ้ลมาให้นพดลลุมพล เอาลูกนี้บอลมาถึงกิติศักดิ์เอาเวิร์ดไปนิดนึงครับ ขอบคุณสจ.อีทนะครับที่มา ทำพิธีมอบ รางวัล ติดธุระงานเยอะครับ ยิงไปติดบล็อกครับลูกนี้ สุเมธยิงมุมแคบโอ้โห พัฒนพงษ์มยมหิน สกัดออกด้านข้างจักรชัยเล่นสั้นมา พลิกมาทางแคบได้ไหม สุเมธสุวรรณหรือมาจักรชัยยิงโอ้พัฒนพงษ์เซฟด้วยเท้าอยู่นะครับ ปฏิกิริยาไวครับพัฒนพงษ์มยมหินผู้รักษาประตูของทางฝั่ง โอ้สุเมธซัดไกลลูกเป็นหลังเท้ามากไปครับ พัฒนพงษ์มยมหินวางเปิด มองโตมาไม่มีใครครับเข้ามือผู้รักษาประตูซุ้มกระจงเฉลิมพันธ์ยานรังสีกว้างเปิดมา นพดลเกี่ยวบอลลงเข้าทาง ผู้สินเป่าให้ทั้งฝั่งทีม
สอทอนั่ง
ซุ้มกระจงได้ฟรีคิกครับ
โต๊ะน้อง เอ๊ะเอาโต๊ะให้สอทอนั่งเลยนั่งนั้นเลยนั่งเลย เฮ้ยผมฝ่ายจัดไอ้แฟงเอาฝ่ายจัดนั่นเลยผมทำมาขึ้นดี ดี3แล้วอะพี่ขึ้นดี3ลีกตำบลมาแล้วอะพี่ ครับ
จักรชัยกอบสาธิกรครับจะเล่นลูกฟรีคิกลูกนี้ขึ้นไปครับ ลูก set piece โอ้โหลูกนี้โดน กำแพงออก
เอ๊ะเอาโต๊ะให้
ประตูหลังครับ
สองคนเลย นั่งได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่น้องกัน
จักรชัยคืนหลังมาตั้งต้นมาที่สุภเดชศรีกองสุภเดชจ่ายย้อนให้จักรชัยกอบสานิกร มาให้นพดลรุมพล จ่ายมาติดครับตรงนี้โดนโต้ไหมชัยมงคลเงินเมือง โอ้ลูกนี้สกัดออกมาได้ครับเข้ามือพัฒนาพงษ์มยมหินไหลบอลเปิดสั้นๆไปให้อนุภาพเปิดเตะครับลูกนี้จักรชัยได้บอลจักรชัยโอ้โหลูกนี้ ฟรีคิกของทางฝั่ง NPS ครับ ยกหนีได้ไหมตรงนี้ สงพลมงตั้งมาให้กับกิติศักดิ์หมอนสะอาดเวหลังมาให้ทรงพล เปิดออกขวาไว้อนุภาพไทยเทเวศ เอานพดลลุงพลนพดลจ่ายติดอนุภาพครับ ได้ คิกเข้ามาครับทางฝั่งซุ้มกระจง สุภเนศศรีกล่อม สุภเนศเปิดออกขวามาให้สุเมธสุวรรณ สุเมธลงยิงไกลครับโอ้โหลูกนี้ประตูเกือบไปครับครับทีโอ้โหประตูปัดโอ้โห3-2ปัดได้ครับลูกนี้โอ้โหยิงสวนอีกทีโอ้โหเฉียดเสาสองไป เกือบไปเหมือนกันครับโอ้โหตัวนี้ซุ้มกระจงมาเป็นชุดเลยครับ กิติศักดิ์หมอสาพลิกไปได้ไหมสุภเดชวิ่งไป ผู้ตัดสินให้ทางฝั่ง NPS จ่ายออกขวาไปให้ชัยมงคลเงินเมืองชัยมงคลเปิดติด จักรชัยไหลออกขวามาให้สุเมธสุวรรณ สุเมธ อย่างหวังเลยแข็งแกร่งครับจังหวะนี้สุเมธเปิดยกข้ามไปโอ้โหนี่ ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมมีผู้เล่นของทางฝั่ง NPS ลงไปนอนเจ็บอยู่ครับ แต่จังหวะแบบนี้
เวลาหยุด
ควบคุมเวลาจะหยุดเวลาให้นะครับ
เวลาหยุดเลย
โอ้บอลสนุกเข้มข้นครึ่งทาง ของครึ่งเวลาหลังครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก ฟุตบอลลีกมิดิเซลนะครับ มีทั้งหมด 20 ทีมแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึง แชมป์และก็รองแชมป์แต่ละกลุ่มมาเล่นรอบรองชนะเลิศ แล้วก็มีลีกD2ด้วยครับมีทุกวันจันทร์อังคาร แล้วก็พฤหัสวันศุกร์นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครลีกตำบลอยู่ครับ
ดูอย่างเดียวนะ ฟังห้าแล้วเดี๋ยวพี่ขี่แป๊บเดียวทัน เดี๋ยว
ยืน
NPS
แอมนั่งนิดนึงมันจะได้ไม่บังกล้องหนูโอเคน้องเยี่ยมมาก
เฉลิมพันธ์กว้างเปิดมาให้สุเมธลงยิงไกล ประตูพัฒนพงศ์ประยงหินปล่อยบอลออกไปครับ
เอ็นั่งนี่เลยพี่ฉี่แป๊บ
อย่างสองเท่า
ดู
สองเท่าอยู่ครับ สีเหลืองซุ้มกระจงสีดำ NPS สุเมธมงตั้งมาติดกิติศักดิ์หมอนสะอาดเกี่ยวบอลลงได้ครับยิงไปติดนพดลลุงพล ได้อีกครั้งหนึ่งไหมตรงนี้มองไม่ค่อยถนัด เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมซุ้มกระจง สุเมธมาให้สุเมธสุวรรณ สุเมธจ่ายไม่ทะลุครับยังได้อยู่ครับไปทางแคบ นพดลโอ้โหเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเอาละครับจากที่ตามตอนนี้ขึ้นนำไปนะครับหมายเลข 17นพดลรุนพล
โอเค
จากลูกเปิดมาริมเส้นของจักรชัยแล้วก็สุเมธ เอาละครับขึ้นนำไปนะครับ เป็น3-2ครับ อนุภาพไทยเทเวศ อนุภาพไปทางแคบได้ไหมตรงนี้
เน็ตถอยหน่อยนึงบังกล้องมันบังกล้องโอเคน้อง
เริ่มเกมทั้ง สุภเนศศรีกล่ำครับซุ้มกระจงเปิดยกมา สุเมธเอาใหม่ตรงนี้เรียบดีครับกิติศักดิ์จิ้มบอลมาถึงหมายเลข19ครับ ออกขวาโอ้โหแรงไปนิดนึงครับตรงนี้หมายเลข19ของทางฝั่งใน NPS บุญยฤทธิ์ ชัยนรงค์เฮงศรี โยกยิงได้ไหมลูกนี้เตะบล็อกนิดนึง ขึ้นนำไปเลยครับซุ้มกระจง3-2อยู่ครึ่งทาง นพดลเกี่ยวไปอ้าวอนุภาพไทยเทเวศตัดได้ครับลูกนี้โต้กลับเร็วไป ลูกนี้บอลบนขึ้นหลังมาเข้ากลางมาให้กิติศักดิ์หมอนสะอาด กิติศักดิ์ไหลออกขวาไปให้ โอ้โหลูกนี้ซัดไม่เข้ากรอบครับ ชัยนรงค์เฮงศรี จากที่ตามตอนนี้ขึ้นนำนะครับสีเหลืองซุ้มกระจงครึ่งเวลาหลังรอบรองชนะเลิศคู่แรก
มอบทันมั้ง ครับผม
จักรชัยดูหลังไปตั้งต้นมาที่สุภเนศศรีกล่ำ
ถ้าอย่างนั้นทัน
สุภเนศออกขวามาโอ้โหลูกนี้นพดลยังแก้ไขทันอ้าวบอลมาถึงอนุภาพไทยเทเวศจักรชัยบล็อกไม่อยู่ครับตรงนี้อนุภาพยังได้ของบอลอยู่ครับตรงนี้
ให้น้องหน่อยนึง
อนุภาพไหลไปเส้นหลัง เตะบล็อกนิดนึงเอาลงเคลียร์กันออกมาบล็อกจิ้มมา จักรชัยเปิดยกยาวมาเลยครับตรงนี้
เอสดูน้ำเดินน้ำดูน้ำเหลือไหมสอทอได้
ใครที่อยากจะได้ลุ้นรางวัลโอ้โห เพียบเลยครับ ซื้อบัตรคนละ20 บาทครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้าน้องน้องน้องนั่งนิดนึงบังจะได้ไม่บังกล้องโอเคขอบคุณครับ
ตรงนี้กิติศักดิ์เอาตรงนี้ชัยณรงค์ไม่ทันครับเฉลิมพันธ์กว้างเปิดมาติดอนุภาพ ถึงบอลลงมาให้พิทักษ์กะมุชชาติคืนหลังมาให้กับอนุภาพไทยเทเวศจ่ายโลกซ้ายมา ลูกนี้ชัยณรงค์เฮงติชัยณรงค์เปิดขวาอีกทีนึง ให้พิทักษ์แตะเข้ากลาง ไหลอีกทีนึง ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ชัยณรงค์เฮงติ คู่ต่อไปก็คู่มันอีกคู่นะครับวส.ภักดีพบกับน้องตูมตาม น้องตูมตามมีผู้เล่นอดีตสโมสรกำแพงเพชรเอฟซีด้วย วันนี้ไม่ทราบมาหรือเปล่า ยังได้บอลอยู่ครับตรงนี้ สุภเนศโยกเข้ากลางมาแล้วลองยิงไกลครับแม่ติดบล็อกเอาบอลเด้งไปถึงกิติศักดิ์ยิงสวนโอ้โหไม่เข้ากรอบครับลูกนี้
โอ้โหมันที่บ่าย
โอ้โหเกือบไปนะครับลูกนี้
สอทอแรกกันด้วยโต้กันดีอ่ะ
เกือบได้ลุ้นนะครับจังหวะนี้ของทางฝั่งทีม NPS กิติศักดิ์หอนสะอาด สุภเดชยกไป บอลไปถึงจักรชัยทันไหมจักรชัยกอบสาธิกร
มิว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 นั่งมิวนั่งหนูจะได้ไม่บังกล้องโอเคเนาะ โอเคครับ
เอาลูกนี้อนุภาพไทยเทเวศไปได้ครับลูกนี้บอลขวาไปลูกนี้ชัยณรงค์ซัดโอ้โห เฉลิมพันธ์ สกิลแล้วหรือว่าลง ผิดจังหวะ
เวลาหยุดเวลาหยุด
จังหวะแบบนี้ผู้ตัดสิน ผู้ควบคุมเวลาหยุดเวลาให้ บาดเจ็บ ลงผิดจังหวะนะครับ แล้วก็มีคู่นอกรอบยกซดกับชาวเกาะนะครับ เพื่อที่จะให้คู่ชิงที่3และคู่ชิงชนะเลิศ มีโอกาสได้พักหายเหนื่อยกันครับ นี่ก็ดำเนินการจัดการแข่งขันโดยคนหนุ่มไฟแรงแห่งยุคนะครับนิคมสนิทมากร่วมกับเอสพีดาพงศ์สุดาบุญ สนามนี้เป็นสนามแห่งแรกของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สนามมิดดีเซลซ็อกเกอร์ สุเมธต่อได้ไหมลูกนี้อนุภาพ พาบอลไปจ่ายทะลุซ้ายมายิงไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ ทางฝั่งทีมซุ้มกระจงขอเวลานอกครับ หนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้ง
พูดเงินรางวัลเลยพูดรางวัลพูดเรื่องรางวัลเลยช่วงนี้พูดรางวัลเลย
ไม่รู้อะไรก็ได้รางวัลเยอะแยะเลยจับสลาก20 บาท
อย่าลืมนะครับร่วมทายผลแชมป์ฟุตบอลลีกดิวิชั่น1นะครับ เดี๋ยวจะมีน้องๆไปขายให้นะครับ เรามีของ รางวัลแจก ไว้ให้นะครับ เตรียมไว้รอแล้ว บัตรทายผลราคา20 บาท เวลากลางที่อยู่นี่แต่เวลาเนี่ย ดูใกล้เคียงอยู่โอเค
เริ่มเล่นกันใหม่ครับ เฉลิมพันธ์ยานรังสี ขึ้นหัวหน้าหลังรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ สีเหลืองซุ้มกระจงยังนำอยู่ครับ3-2ครึ่งเวลาหลัง โอ้อนุภาพไปได้ไหม สุเมธสุวรรณ สุเมธสอดมาลูกนี้ รอบนี้ มีรางวัลทุกทีมนะครับ4ทีมสุดท้าย รวมทั้ง นอกรอบคู่นอกรอบด้วยครับ ต่อมาติดสุภเนศสุเมธสุวรรณ สุเมธล็อกเข้าซ้าย ไปได้ไหมตรงนี้อนุภาพไทยเทเวศจะมาโต้กลับบ้าง เปิดไปทางไหนครับตรงนี้มาทางหลังครับ โอ้ยบุญยฤทธิ์โอ้ย ยิงเข้ากรอบเลยครับตรงนี้บุญยฤทธิ์ หมายเลข3พิทักษ์ครับขออภัยครับพิทักษ์อมุชาติ มาได้ไหมตรงนี้ โอ้โหยิงไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ จังหวะที่เกือบได้ลุ้นมากๆอีกลูกหนึ่งของทางฝั่ง NPS ครับ ชัยนรงค์เฮงสิ เอาลูกนี้ พิทักษ์ไปได้ไหมพิทักษ์ โอ้ลูกนี้เฉลิมพันธ์ ลุ้นระทึกอยู่ครับตอนนี้ พักมาสุภเดชยกจุดโพดง พัฒนพงศ์ ต่อไปให้ชัยนรงค์ขึ้นหลังมาให้กับชัยมงคล เงินเมืองออกขวาไปให้ชัยนรงค์เฮงสิจ่ายเข้ากลางมาอานุภาพเกี่ยวไม่ติดครับลูกนี้ บอลออกด้านข้าง เป็นลูก ของทางฝั่งทีมนี้ เอาลูกนี้ สอดยกมาให้จักรชัยยิงกลางน้ำ โอ้โหไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ พัฒนพงศ์ ขว้างเปิดสุภเนศมงแหมบอลออกด้านหลังแล้วครับ ครับ และผู้ควบคุมเวลาการแข่งขัน นิคมสิริมากกดกริ่งให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันรอบรองชนะในคู่แรกผลปรากฏว่าเสื้อสีเหลืองครับ ซุ้มกระจงก็เอาชนะทีม NPS สีดำไปได้3-2 ได้เข้าไปรอชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกส่วน NPS รอ ชิงที่3กับผู้แพ้ในคู่ต่อไปครับ
คู่ที่สองเตรียมตัวเลยนะครับ น้องตูมตามวอสอพักดี โอ้โหเข้มข้นนะครับ โดนนำเป็นฝ่ายตามนะครับ คู่นี้เปิดบ้านมาก็โอ้โห NPS ขึ้นนำก่อนนะครับ1-0 ซุ้มกระจงตามมาตีเสมอ เป็น1-1หลังจากนั้น กลับมาเป็นฝ่ายนำนะครับ2-1เป็น